สวัสดีครับบัวสีเพชรฟาร์มนะครับ ก็ ปกติผมจะอัพคลิปพวกไก่เล็กๆนะครับ ผมก็ไม่ได้อัพ คลิป ไก่ แม่ไก่ที่ยังออกไข่อยู่ของเรานะครับ ที่ผมจะพามาดูนี่จะเป็นแม่ไก่รุ่น อายุ เป็นอายุที่เยอะที่สุดใน ฟาร์มของเราที่เลี้ยงนะครับก็ไม่อยากจะ <laughs> พูดว่าฟาร์มเลย <laughs> มันเล็กเกินนะครับ เอา ก็คือเป็นคอกไก่ เล้าไก่ละกันเนาะครับ เล้านี้คอกนี้นี่ ก็คือ แต่ก่อนมีเป็น100ตัวครับ ตอนนี้เหลืออยู่2 4 6 8 8ตัว 8ตัว ครับ นี่ตอนบ่าย บ่ายโมง ผมได้มีโอกาสได้มาเก็บไข่เองนะครับ วันนี้ ก็จะมาดูว่า8ตัวก็เป็นรางอาหารอย่างนี้ครับ มีอาหารวางข้างนอก แล้วก็มีรางน้ำ คือที่ผมพามาดูคอกนี้คือ ไก่คอกนี้ค่อนข้างจะให้เปอร์เซ็นต์ไข่ที่สูงมาก จริงๆนะครับ ผมก็เสียดายอยู่ที่ ปล่อยให้คนอื่นไปเลี้ยงแต่ ก็คือ ด้วยราคาที่เรา ปล่อยไปนี่คือ อายุเขาไข่มา เป็นปีแล้วอย่างเงี้ย ผมก็ขายไป150 160ประมาณนี้นะครับ แต่ ไม่ใช่ว่า เอาไก่ ที่อายุเยอะไปให้เขานะครับ คือไก่พวกนี้ ถึงจะอายุปีกว่าแล้ว แต่การไข่นี่คือไข่ดีมากครับ ยิ่งอายุเยอะ ยิ่งไข่ ดีนะครับ อันนี้ผมจะบอกเพื่อนๆว่า ผมก็ถ่ายแล้วก็มาเลยนะครับ มาดูเลย ว่ามีกี่ ฟอง เดี๋ยวนะ 2 4 6 7 ก็อยู่7ฟองนะครับ ทำไมมัน ก็จะมาไข่อยู่ตรงที่เดียว อ๋อ ตรงนี้ก็มีขี้เยอะ ตรงนี้ก็ขี้เยอะ สงสัยเขาจะชอบอันนี้แหละครับ ชอบ ก็ไม่ค่อยได้ทำความสะอาด เพราะว่า คิดว่าไก่ชุดนี้ไก่ไม่เยอะ มันคงไม่สกปรกนะครับ เพราะว่า ผมก็เพิ่งตัก ขี้ไก่ชุดนี้ ไปใส่สวนมะนาวของผมนะครับ ก็พวก ปุ๋ยคอกอะไรผมก็ไม่ได้ซื้อ ใช้ของตัวเองไปเลย ก็ดีครับ เลี้ยงไก่ 7-8 ตัวในคอกนึงเนี่ย ขี้ไก่ก็เยอะอยู่นะครับ ได้ขี้ไก่เยอะ สามารถเอาไปใส่มะนาวใส่อะไรมะละกอเราได้ครับ ตอนนี้ผมก็จะทำสวนมะนาวกับสวนมะละกอครับ แต่ยังไม่สำเร็จ ยังไม่เสร็จ นี่ครับ ผมไม่สงสัยเลยทำไมว่า เขาชอบไข่ที่ ใช้ อยู่รังกันดิอยู่ รังไข่อะ ที่เดียวกัน <laughs> ดูกินอาหาร ครับ8ตัวไข่7ฟองนี่คือ เปอร์เซ็นต์ไข่ถือว่าสูงมากครับ อย่างน้อยๆก็ 4-5 ฟองเนี่ยผมคิดว่าก็โอเคละแต่นี่ได้7ฟอง ก็ผมถามคนดูแลแล้วครับแม่ผมที่ เขาเก็บไข่ทุกวันเขาก็บอกว่า ไก่ชุดนี้นี่ อย่างต่ำนี่6อยู่7นี่เกือบทุกวันนะครับแต่8วันนี่นานๆมาที แต่ส่วนมากก็จะอยู่ที่7ฟองครับ ครับ ก็มีเวลาเพื่อนๆก็ทำความสะอาดพวก ล้างน้ำเขาด้วยนะครับ ถ้าสะอาดก็ยิ่งดีนะครับ แต่กิจกรรมที่ ของเรานี่มีเยอะนะครับบางทีก็ไม่ค่อยทั่วถึงมีทั้งวัวมีทั้งไก่ เป็ด แล้วก็จิ้งหรีดนะครับก็ สลับกันทำความสะอาดบ้างครับ ครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ พบกัน คลิปหน้า